ด้วยนะ
กระโดดยาง
มีโค้งด้วยมีโค้งหน้าเห็นป่ะ
แพ้ไม่เอา
มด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 
มันเหมือนพิการอ่ะ
คล้ายๆมดตะนอยอ่ะต่อยเจ็บ
มด เจ็บนะอย่าให้ลูก
เหมือนพิการมันมันวิทยุโบกอ่ะบอกกันอ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยมันเลี้ยวตามหมดเลยนะ
เออ
อ้วนตุ๊บเลย
ไข่
ไข่
ไข่ใต้ท้องมันน่ะดูดีดิ เดี๋ยวไปจับนะไม่ต่อยนะ
ลองเอาเอานิ้วแย่ดูดิ
โอ้โหพี่ ดูตูดมันก็รู้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
พอๆว่าตะน้อย
ตีหัวพี่ไปแกล้งมัน
ไม่ใช่จะดูตวง
พี่ไม่ถามว่ามันจะไปไหนเนี่ย
โอ้โหมดย้ายถิ่น
บริจาคของหรือเปล่า
เต็มเลย
ระวังนะลูกอย่าให้มันต่อยนะ เฮ้ยมันดิ้นทำไมวะน่ะใครไปเหยียบเปล่า
ไม่ใช่พี่ฟรีฟรี
ฮะ
มันฟรีอยู่ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่วินแป๊บเดียว
โดนเหยียบไปดิโดนโดนหลานเหยียบเลย
ไม่ได้เหยียบเลย
ท้ายขบวนอยู่นี่ท้ายขบวน
อืม
โอ้
อันนี้วิ่งเคลียร์พื้นที่อยู่
เฮ้ยวงแตก
วงแตกวงแตกระวังหนูระวังลูกไปให้มันขึ้น
มาจากไหนอะ
ลังมันดิ
ไหนอะ
ในดินนั่นแหละ
มาข้างในนู่นพี่
โอ้นี่หมดแล้วท้ายขบวนอยู่นี่
ท้ายขบวนอยู่นี่
เฮ้ยท้ายขบวนอยู่นี่เว้ย
ท้ายขบวนท้ายขบวน
โอ้โห
เป็นพิตะว่า
เฮ้ยตรงนู้นสวยนะ
ถ่ายพี่ตาดู
โน่นโน่นโน่นตรงนู้นโคตรสวยเลยพี่พี่การเดี๋ยวตบด้วยท้ายขบวนด้วยนะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนแย่เนี่ยเอาเพื่อนกลับด้วยเนี่ย
กัดเอาไปด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินเปล่า
เอาไปด้วย
ตรงนู้นสวยมีท้ายขบวนมีหักด้วย
โอ้ยอดยอดนู่นนะ
ท้ายขบวนเห็นไหมไม่วิ่งตรงเลยนะ
ทาง
คือถ้าหักตัวหนึ่งก็ไปหมดแหละ ไปทั้งขบวนแหละครับ
ไม่ค่อยได้เห็นธรรมชาติ
เออ
เขายังไม่แตกแถวเลย
เดินเดินทางตรงเลย
แต่เด็กแต่แถว
รูอยู่ไหนวะไม่มีครับมาทางป่า
พี่ตันพี่สั่งแถวหยุดนี่
ฟังดิไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่ทหาร
เนี่ยเท้าเท้าไม่พร้อม
โอ้
เอาใหม่ฮะจัดใหม่ฮะ
พี่โอ้ยนี่ท้ายขบวนอยู่นี่ไหม
ท้ายขบวนเนี่ย
เคยเคยดูสารคดีที่ไอ ไอไอ
วิ่งไปรับกัน
ไอวัวหรือควายอ่ะที่มันข้ามน้ำไหมอย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้
หมดแล้วเลยสาม
ตัวอะไรนะ
โอ้นู่นอีกตัวเว้ย
วัววัวกันเป็นวัวของไอ้แอฟริกา
เออข้ามน้ำแล้วก็โดน
เฮ้ยพี่
สิงโตไล่
หมดแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
แดกมั่งใช่ไหม
เคลียร์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นมาอีก
หลงหลงหลง
หลงแน่เลย
มันวิทยุเรียกกันอยู่เนี่ย
ไอตัวนั้นขึ้นไปเคลียร์ก่อนว่าหมดยัง
โอ้โหยอดเลย
นี่ตัวนี้ไปไหน
เขาเข้าไปตามพวกไงว่ามาหมดยัง
เดี๋ยวตามไปอีกใช่นี่ตามกลับมา
นู่นนะครับ เออ
ที่เจโดเห็ดโคนบอกเลยนะ แค่เห็ดโคนเนี่ย
ดูดิครับ เขาจะไปไหน ทางนี้
จะดีเหรอ มดนี่เยอะ
หาไม่เจอ โอ้ นี่นี่นี่
คนไทยลองลองเดินดู
ทางนี้
ไอ้มดไอ้นี่มันแปลก
เลี้ยวเหมือนกันนะ
นี่ตัวสุดท้ายท้ายขบวนอยู่เนี่ย
นั่นแหละเลี้ยวเหมือนกันนะ
เออ ตามทาง โอ้ยตามเพื่อนทันด้วยอ่ะ
น่าจะเครื่องสามพันนะ
โอ้ ตามเพื่อนทันด้วย เออ เขาใช้หลักการอะไร
แต่ที่สำคัญน่ะมันเลี้ยวเหมือนกันนะ
เออ มี จี พี เอส นะ
อืม
นี่ครับ
ทั้งๆที่มันตามมาสุดท้าย
วิ่งมา โอ้ ไปนู่น ไปนู่น
ที่มันจะข้ามพม่านั่น